ผมเคยสงสัยอยู่บ่อยๆว่าทำไมตะไคร่น้ำถึงเกิดขึ้นเร็วจัง โดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งที่มีแสงแดดส่องมามาก เลยอดคิดต่อไม่ได้ว่าตะไคร่เหล่านี้มันจะมีอันตรายต่อร่างกายไหม ที่สวนผมมีถังที่ใช้สำรองน้ำเพื่อเอาไว้ใช้รดน้ำต้นไม้ในสวน ซึ่งวางอยู่ในจุดต่างๆ ถังเหล่านี้ก็ได้มาจากถังที่เก็บน้ำประปาที่ใช้ภายในบ้านแล้วเกิดอาการชำรุดมีอาการปริแตกรั่วซึมบ้าง แทนที่ผมจะนำเอาไปทิ้งก็เอามาทำการตัดครึ่งแล้วเอามาซ่อมแซมจนสามารถใช้งานได้ แต่ว่าใช้ในสวนนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งสองส่วนก็คือส่วนบนที่มีฝาครอบและส่วนล่างของถัง ผมเอามาใช้งานเพื่อใส่น้ำเอาไว้รดต้นไม้จะได้ไม่ต้องเดินไกล พอใช้งานไปได้ระยะหนึ่งก็จะเริ่มเห็นตะไคร่น้ำเกิดขึ้น ก็เลยลองหาข้อมูลดู จึงรู้ว่าตะไคร่เหล่านี้เป็นกลุ่มสาหร่ายชนิดหนึ่งสามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีแสงแดด เมื่อสาหร่ายมีจำนวนมากๆ ก็จะจับตัวกันเป็นก้อนรวมตัวกันอยู่ในภาชนะของเราทำให้น้ำดูไม่น่าใช้ แล้วมันจะมีอันตรายไหม การรวมตัวของสาหร่ายที่มีมากๆเนี่ยก็จะเป็นแหล่งของการสะสมเชื้อโรค เพราะตะไคร่น้ำส่วนใหญ่จะมีสิ่งสกปรกเจือปนอยู่เช่นพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย หากเรารับประทานเข้าไปก็จะทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้ และอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคอื่นๆได้ ถ้าเป็นภาชนะที่เราใส่เพื่อใช้น้ำในการเกษตรก็อาจจะไม่มีผลกระทบต่อร่างกาย ผมก็ใช้น้ำที่มีตะไคร่น้ำแบบนี้รดน้ำต้นไม้โดยไม่ต้องกังวลอะไร แต่ถ้าท่านใดต้องการเก็บน้ำเพื่อใช้ในอุปโภคในครัวเรือน เช่นใช้อาบใช้ล้างจาน ถ้าบ่อที่เก็บน้ำแล้วเกิดตะไคร่น้ำก็ควรหลีกเลี่ยงที่จะไม่ใช้น้ำจะดีกว่า ผมมีบ่อวงที่ใช้รองน้ำฝนเพื่อเก็บเอาไว้ใช้ในช่วงที่ไม่มีฝน ซึ่งในบ่อวงของผมก็เคยเกิดตะไคร่น้ำเช่นเดียวกัน จนต้องทำการปล่อยน้ำให้แห้ง และทำการล้างบ่อวงใหม่ จากการหาข้อมูลจึงพบว่า ปกติในน้ำจะมีสปอร์ปนเปื้อนอยู่แล้ว และเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ถ้าอยู่ในสภาวะที่มีแสงแดดส่องถึง จากคำคำนี้ผมเลยหาวัสดุมาปิดปากบ่อวงเอาไว้ ครั้งแรกผมใช้พลาสติกที่ได้จากพลาสติกที่ใช้ในการรองบ่อแล้วเหลือ และนำมาปิดฝาบ่อวงโดยหาเชือกรัดหรือลวดเพื่อไม่ให้ลมตีหลุด รอบนี้น้ำก็ไม่เกิดตะไคร่น้ำเลย ในปีนี้ผมจึงนำแผ่นสมาร์ทบอร์ดที่ใช้ในการทำผนังเอามาปิดฝาบ่อวง จากการทดสอบดูก็ไม่มีตะไคร่เกิดเช่นเดียวกัน น้ำที่เห็นอยู่นี้เนี่ยผมนำมาใส่ประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมา หลังจากที่ทำพื้นบ่อวงใหม่ จากที่ดูก็ไม่เกิดตะไคร่น้ำเลย ผมอยากสรุปสั้นๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการเก็บน้ำเพื่อใช้ในครัวเรือน โดยเฉพาะเราอยู่ในพื้นที่ที่ยังไม่มีประปาเข้าถึง ก็ควรคำนึงถึงภาชนะที่จะใส่ และภาชนะนั้นต้องปิดฝาให้สนิท ไม่ให้แสงแดดส่องถึง หรือพูดง่ายๆว่าในภาชนะต้องมืดไม่มีแสงสว่างเลย จึงจะไม่เกิดการเจริญเติบโตของเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำซึ่งจะนำไปสู่การเกิดตะไคร่น้ำเท่านี้เราก็สามารถมีน้ำใช้ในครัวเรือนได้อย่างที่ไม่มีอุปสรรคทำให้เกิดปัญหาในการใช้น้ำของเราได้ แต่ในจุดที่ไม่ได้ใช้น้ำในครัวเรือน ก็อาจจะปล่อยให้เกิดตะไคร่น้ำได้บ้าง เราก็สามารถใช้น้ำได้ปกติ อาจจะใช้รดน้ำต้นไม้ แบบในส่วนที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ก็ได้ การนำสแลนมาคุมก็ไม่ได้ป้องกันไม่ให้เกิดตะไคร่น้ำได้นะครับ แสงแดดก็ยังส่องผ่านอยู่ดี เพียงแต่ช่วยให้น้ำไม่ร้อนในช่วงเวลารับแสงแดดมากๆในช่วงกลางวันเท่านั้นเอง แต่ถ้าน้ำต้องใช้ในระบบน้ำหยด ตัวตะไคร่น้ำจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดทางเดินของท่ออุดตัน และอาจจะเกิดอาการอุดตันตามหัวน้ำหยดได้ แบบนี้ก็ต้องหาทางป้องกันและแก้ไขด้วย และพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ